เมนเบมซิเต็มอะสวัสดีค่ะพบกับ
ใช่นะแม่
อ๋อไอ้แก้วสั่งร้านนี้
ช่องเตยเต้ยลำเพลินโชว์ Official นะคะ วันนี้เราก็มาบ้านน้องดิวแล้วเราก็ผ่านวัดบ้านไร่นะคะ เราจะแวะไหว้นะคะ หลวงพ่อกันก่อนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์
แอปโอนไป
นี่เรากำลังเข้าไปในวัดแล้วนะคะ
สามเณรมาต้อนรับเต็มเลย
เฮ้ย
สามเณร
เน้นหน่อย
จำบ่ได้เลยว่าเข้าทางไหนก่อนลืม
ทางนี้ไง
วัดบ้านไร่นี่แหละกระทั่งนี่แหละประตูโค้งแล้วรู้ตัวทางเขาแล้ว
บ่แม่นหมายถึงว่าเข้าไปในอันนั้นไง
อ๋อ
เพราะมันมีหม้องจอดรถอยู่เสีย
ตรงข้างหน้า
ข้อยจำได้แต่ข้อยเดินมาคือมาเดินไม่จำเอาย้ายข้อยบ่ได้มาปักหลายปีข้อยมาเที่ยวถ้าข้อยอยู่ได้คนมาเที่ยวแค่สองสามเทื่อนึง
อืด
คณะอะไรมา
ขนาดบ่ได้มาได้นี่ นี่โรงเรียนบ้านไร่
เอาก็มาตอนเด็กน้อยแล้วก็มา ตอนใหญ่มาทีเดียวคือตีว่าที่นี่เกิน
ฉันเพิ่งมานี้เอง เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว
เมื่อเจ็ดปีที่แล้วป๊าด
นี่เขากำลังจะก่อสร้าง
นี่เราเข้ามาถึงแล้วนะคะ ที่จอดรถ แล้วเราก็จะไปหาที่ เราจอดรถเสร็จแล้วเราก็จะไปเตรียมไหว้หลวงพ่อนะคะป๊าบเราก็มากับน้องอาร์ม น้องตัง น้องดิว แล้วก็พี่กุ๊กนะคะ วันนี้เรามาห้าคน วัดบ้านไร่
พอดีเลยมาไหว้ก่อนวันเกิดเนาะ
อืม ก็พามาทำบุญไง ไม่ข้ามหรอกเพราะว่าเรา
ไม่แต่เรามาค่ำไปหน่อย
ก็ดี
ดูรูปปั้นกัน
มีของฝาก มีขนม มีอะไรเยอะแยะมากเลยนะคะ
เธอจะกินอะไร
ฮะ
เลเหลาเหรอ
เธอมีปล่อยปลาปล่อยนกด้วยนะ
พี่ดูเคยกินป่าโก้ไหมปล่อยปล่อย
เดี๋ยวค่อยกะเดี๋ยวค่อยออกมาทำ
ปล่อยด้านในเหรอครับ อ๋อซื้อปล่อยด้านใน ข้างในไม่มีขายใช่ไหมซื้อตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวพาน้องมาทำบุญด้วยนะคะ
อุ้ยใครไม่ถ่ายรูปให้หน่อยไอโฟนสิบห้าถ่ายรูปให้หน่อยนะไอโฟนสิบห้า
ยังไม่ปลดล็อก
แล้วถ้ากินแล้วคุณต้องเอาออกมาคืนใช่ไหมปล่อย
เอาไว้นั่นเลยก็ได้ เข้าไปตรงนี้ เข้าไปนี้เข้าไปปล่อยข้างใน
อ๋อคือคือขายยังไงอะครับ
อ่ะนี่คนขาย
ปล่อยปลาเนาะ
อันนี้ปลานี้
มะพร้าวปั่นใช่ไหมครับ
อันนี้คืออะไร
ห้าสิบปลาไหลนี่ร้อยหนึ่งกบแปดสิบจ้า
เอาปลาไหลครับ
ปลาไหลนี้จะเป็นการเงินการงานราบรื่นจ้า
เอาปลาไหลครับ
เอากี่ชุดคะ
หนึ่งครับ
ค่ะ
นี่แต่ปลาดุก
ค่ะแล้วก็อะไรเอาอะไรด้วยคะ
ปลาดุกเหรอ
อันนี้จะเป็นปลาดุกปลาหมอแล้วก็หอยจ้ะ
อันนี้เหรอหอย หอยปล่อยเพื่ออะไรพี่เตย
ค่ะ
เอาเอาเอา
เป็นการสะเดอกข้อต่อชะตา
ไม่ปล่อยเต่า
ปล่อยเต่าคืออะไรครับ
ปล่อยเต่านี่อ่านอ่านเลยค่ะ
อายุยืนหรือเปล่า
เป็นอายุยืนจ้ะแต่ปล่อยอะไร
ปล่อยปลาไหลคือการปล่อยเต่าเพื่อเขา
การเงินการงาน
เอาปล่อยเต่าเต่าตัวเท่าไหร่ครับ
เต่าเอาตัวเล็กไหมตัวเล็ก
ตัวเล็กก็ได้ครับ
คู่ละร้อยเอากี่คู่คะ
คู่เดียวก็พอครับ
คู่หนึ่งเนาะอ่า
เป็นอย่าง
ก็ยานกบแต่ว่าข่อยสิไปปล่อยกบ
นก
นกคู่ละร้อยค่ะนก
นกยังไง เอาเอานะ เอานกด้วยก็ได้ครับ
แน่น้องน้องตังอะ
เอาคู่หนึ่งครับ
ค่ะ
จะทำบุญนะคะปล่อยปลาไหลกับ
นี่นะ
ผมเอาอันนี้
เต่า
อันนี้เนาะค่ะ
พอดีเลยวันเกิด
แล้วก็เอาอะไรด้วยจ้ะจ้ะจ้า
วันเกิดต้องปล่อยอะไรปล่อยอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ปล่อยได้หมดแหละเป็นมงคล
ใช่ค่ะปล่อยอะไรก็เป็นมงคลหมดนะ
อ๋อ
หมด
ครับ
แต่อันนี้ก็เป็นแก้วิวิบากกรรมเก่านะนี่เป็นการจ้ะ
ไม่ใช่หนูนี่ตอนนี้วิบากกรรมเก่าเยอะ
ใช
แม่หนูเอาปลาไหลนะคะ
่
ชุดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่อยไปสู้อย่างได้บ่
ได้ปล่อยเลย
ได
แต่บ่มีเงิน
้ นานๆมาได้ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาลูก
นานๆได้ปล่อย
จ้าแล้วก็เผือกปั่นด้วยเด้อเผือกเอาอะไรด้วยคะ
เอาชุดเดียวค่ะ
ชุดละร้อยเหรอคะ
ใส่แยกได้ไหมเนาะ
ค่ะ อันนี้ห้าสิบแปดสิบอันนี้ร้อยหนึ่งอ่า
อันนั้นเท่าไหร่ครับแม่ปลาดุก
อุ้ยเต่าน่ารักจัง
อันนี้เหรอ
ปล่อยน้องได้ไหม
สองอย่างใช่ไหม
แม่หนูเอาเต่าน้อย
ของหนู
อ๋อ
คู่หนึ่งด้วยนะคะ
มีปลาไหลแล้วก็
เต่าแล้วก็นก
เต่านกสามร้อยใช่ไหม
เป็นใช่ค่ะ
โอนได้ไหมครับ
ได้ค่ะสแกนจ่ายร้านน่ะ
น้องน่ารักมากเลยเดี๋ยวถ่ายชีวิต
ปลาดุกเอากี่ตัวคะ
โอนตรงไหนครับ
มาปล่อยปลาดุกก็เพราะว่าชอบกินปลาดุก
เดี๋ยวเตยเต้ยจะปล่อยเต่ากับปลาไหลด้วยนะคะทุกคน อืมอุ้ยอุ้ยน้องน้องอย่าใจเย็นน้อง
ปล่อยตรงไหนแม่ไม่บอก
น้อง น้องพร้อมจะออกมา
พี่โก๊กมาแม่
อะไรคะแม่
มาถ่ายรูป
เราอย่างเรา
อ้า
นี่ไงมาถ่ายข้างในเดียว
อย่าง เราอย่างโกบเหรอ
น้อง
อยากออกเลยนะ
น้องพร้อมจะสู่อิสรภาพมากทุกคน เดี๋ยวพาไปปล่อยอ๋อใจเย็นน้อง
ปล่อยทีละอยู่หนึ่งสอง
นี่ทุกคนเราถึงแล้วนะคะ เราจะไปปล่อยน้องอยู่ที่สะพานบุญตรงนี้นะคะ ก็เป็นที่ที่ให้ลงไปปล่อยปลาปล่อยนกปล่อยเต่า
ได้ พี่โก้ก็ถ่ายรูปอะพี่เต้ถ่ายไหมถ่ายให้ ฮ่า
น้องพร้อมออกมาก
อุ้ยสวยมาก
อันนั้นมันจะเริ่มใหม่ อันนี้เราก็จะไปปล่อยนะคะมีน้องโอ้ยจะกลัวอะไรมันบ่ได้มีหยังมันอยู่ในถุง มีเต่ากับปลาไหล กบอยู่กับไอ้ดิวไอ้ดิวเอากบ เดินเร็วๆสต็อปไปก่อนก็ได้ค่ะ
ก็คือสับพี่โกขนาดอ่าทำรูปให้หนูหน่อยสวยไหมนี่เห็นพอดีเลย
อย่า
เลิศ
ไม่อยาก
เต็มตัวเด้อป่า
แล้วต้องพูดอะไรไหมนี่ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
มามันต้องมีคำถวายก็ขอปล่อยนะคะ
แต่
โอเค เดี๋ยวหนูขออนุญาต
ขอดูเดิม
ปล่อยก่อนนะคะ
เอาดีๆนะ
เดี๋ยวหนูเอาคลิปไป
ถ่ายคลิปยัง
นั่นไงทางอยู่
อุ๊ยนี
วัดห้องน้ำถึง
่ น้องตัวใหญ่มาก
ถ่ายคลิปเหรอ
มีหวยไหมลูก
ฝากหน่อยได้ไหม
ถ่ายรูปไหมจะถ่ายให้แต่ละคน
นี่ถ่ายตรงนี้ของ
ไปถ่ายมาจะถ่ายให้ก่อน แล้วเราก็ผัดกัน
มาถ่ายให้ฉัน
เอ้า เอ้า
พีเตอร์ยังไม่ได้ถ่ายเลย
ฮะเธอ
กดยัง
นี่
ปล่อย
อืม
ทำไมน้องไม่ลอยอ่ะ
ปล่อยสิเดี๋ยวมันก็ไปเอง
น้องจะจม น้องจมแล้ว
อ้าวเดี๋ยวมันก็จมตัวเนาะ
น้องจานี้ไง
เอาน้องคือบ่ไหวนะ
ใช่
หนึ่งสอง
นี่ตัวนี้เอา
เอ้ยเออโชคดีเด้
ไอเนี้ยยังว่ายอยู่เนี่ยตัวเนี้ยว่ายเห็นไหมเนี่ยเอ้ยน่า
อ
นั่นไง
รัก
อุ๊ยอาร์มสวยมากเลยพี่เตยมุมนี้สวยพี่เตยถ่ายมุมนี้
ไหน อุ้ยว่ายแล้ว น้องว่ายน้ำไปแล้วนู่นน่ะ
พี่เตยโอ๊ย
อุ้ยน้องว่ายน้ำไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามานี่จะถ่ายรูปให้
โผล่ไหม
กดไปไหน
เออถ่ายอีกก็สวย
อืม
แล้วอันนี้เป็นปลาไหลนะคะทุกคน
ปัดกล้องอยู่กูแบบงาม
ต้องเอาอันนี้ลงไหมนี่
เอาลงไปโลด
หรอ มันจีบอแพ้ตี
ฮะ
เอาจอบ
ผมก็ใส่มาแล้วเหม
ไม่เอา มันทำความสะอาดยาก
ใช่ เดี๋ยวมันแช่ในนี้
ไอ้กก
อ่ะพี่เตยถ่ายให้
อันนี้เป็น
กระโดดขึ้นมานี่เนาะ
ปลาไหลนะคะ
ไปดีเด้อล่ะเออ
พี่เตยมองกล้องค่ะ
เฮ้ยหน้าไม่สวยเลย
นี่แล้วถ่ายมุมอาร์มสวยมาก
ไปตังดู ไปตัง
ฮะ
อืม
เจ้าหญิงกบเหรอ
ถ่ายหน่อยนี่
เจ้าหญิงกบ
ตก
ไป
กระโดดจุ่มเลย
มันก็ไม่ มันก็ไม่ปล่อยนะ
พี่ปุ๊กเมมเต็มไหมเนี่ย
น้องไปแล้ว
ออกไปเร็ว
ปุ๊ก
อุ๊ย
ไม่
เธอ
อุ้ยคือลอยนั่น
ตัวอะไรนะ
โกบมันโหดดาวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย
ๆเรียงนี่โอ้ย
กระเป๋า
ถ่ายหน่อย
อยากปล่อย
ถ่ายแล้วเยอะบักครับ
เอานกมันไปตอนไหนนี่ตัวหนึ่ง
อยากปล่อยนะแต่ก็กลัว
ไปแล้ว
เนี่ยพี่ปุ๊กถ่ายตรงแบบนี้เด้อเนี่ยไม่เห็นช้างด้วย
คือดิว ลูกเธอให้ลูกให้อามเหรอ
ออกไป
ถ่ายเสร็จก่อน
นี่นะคะเราก็
ยายมันบ่ไปเฮ็ดจังไดเนี่ย
ปล่อยเต่า อุ้ย ตก
อามเทดิพอเตอร์ไป
ออกไปเร็วๆเห็นบ่วะ
เออ
ไป
น้องดิวปล่อย ปล่อยนก เขาไม่ได้หันหน้าออกไป เธอก็หันออกไปหันดีๆ เออ จับออกเลยอะ โอ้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 ไปแล้วไปแล้ว
รัวๆเด้อ
อุ้ยน้องเหมือนน้องบินไม่ค่อยแข็งแรงเลย
โป๊ถ่ายเด้อ หนึ่งสอง ไปเด้ออยู่นะ
พี่ตาดูนี่
อะไรอะ
กบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดือนนี้เดือนนี้
เอาไปคืนใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อุ้ยโทรหาแม่ก่อนให้แม่ดู
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณตากล้องนะคะ นี่เอาไปแล้ว
เราอยู่วัด บ้านไร่นะคะ
ดูนอนตัวนู่น
อุ้ยถ่ายอยู่เตอ
เห็นบ่นี่นี่ก็
โทรโทรหาแม่ก่อนแม่เห็นว่าเรามาทำบุญนะ
นอนอยู่นู่น
ถือว่าเป็นการทำบุญให้น้องตังทำบุญด้วยวันเกิด
เออ เฮ้ยปล่อยกบก่อนละกันกลัว
ทำบุญวันเกิด
ทำบุญวันเกิดของน้องตังนะคะ
อยู่ไหนน่ะ มาปล่อยปลาปล่อยนก
อุ้ยสวยมาก
ถ่ายสวยวิวสวย
รีบปล่อยกบอ่ะ
วิวสวยนะ มุมนี้เราถ่ายรูปให้
แม่ อยู่วัดหลวงพ่อคูณ
แม่อย่าเสียงดัง
ไปยัง
ไปแล้ว อยู่วัดหลวงพ่อคูณ
ลงไปแล้วไหลลอยองลงอยู่ลอยองลงอยู่
อย่าโดดขึ้นมาเด้อ อยู่วัดหลวงพ่อคูณ
โดดตุ่มขึ้นมา
ไอ้เจ้าโล
องลง
คนขี้ลูกกับแม่ง
อย่า
จะโดดขึ้นมาแล้วโดดกลับขึ้นมาเดา
เออ อุ้ยปล่อยปลาไหลแล้ว ปล่อยปลาไหลไม่ใหญ่
เดี๋ยวนะอย่าพึ่งนะ
อุ้ยคือจังอันนี้มันที่พังลงนะ
อุ้ยมันก็หันมา
ปล่อยปลาอยู่วัดหลวงพ่อคูณ
ไม่ มันไอ้นี่ไง
นก
มันแบบน้องยังไม่ชินกับน้ำไง
มันไปแล้ว
มันไปยังไงมัน
ปล่อยชีวิตลูก
เดินทางมาตรงนี้
ลื่นไหลเหมือนปลาไหลเด้ออย่าติดขัดการเงินการงานนะมันทองไหลมาเทมาเด้อ
คนยานกะยานวันนี้
อ
อืม
อุ้ยกล้องเต่าสามสี่คนเลยอะต่อไปปล่อยเต่าปล่อยเต่า
ืม เออ
โอ้ยเหม็นเลยปล่อยเต่า
ปล่อยเต่า ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่หันมาทางกองเด
อ้าว ไปแล
ไปแล้ว จุ่ม้แล้ว
วเย่
ลอยไหมอะมันลอยไหม
นี่นางบุตร
เตย
ฮะ
น้ำแล้ว
กดถ่ายหน่อยกดแช่ดู
อะ ปล่อยปล่อยนกด้วย
จะปล่อยนก
แป๊บหนึ่งนะ
ปล่อยนกแล้วนะคะ
น้องอาร์มจะปล่อยนก
อยู่วัดหลวงพ่อคูณ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะหนึ่งสอง
เอาคนเดียวนะครับ
มันย้อนแสง
หนึ่งสองสาม
วัดหลวงพ่อคูณไง
โอเค เฮ้ย
นี่ไง
เอาน้องไม่ออก
มาคนเดียวเหรอที่แถวทั้งทั้งเป็นรอย มาคนเดียวเห็นนะ
หันไปฝั่งนู้นเออ
เออเออแค่นี้แหละกลับบ้านก่อน
ก็มาทำบุญกัน
ออกไปแล้
มาคนเดียว
เป็นทางผ่าน
ว
บ้านหนูก็เลยแวะ
เป็นไง
มา
สวย
มาทำบุญ
คนเดียวเห็นนะ
นะ
เราอยู่วัดหลวงพ่อคูณกัน
ที่วัดหลวงพ่อคูณอำเภอด่านขุนทด
สตอรี่มาคนเดียว
จังหวัดนครราชสีมานะคะ
อู้นครราชสีมามาเต็มค่ะพี่น้อง
เอาบ้านหนูไง หนูภูมิใจ
เอ้ย อันนี้อยู่ใกล้บ้านน้องดิวจริง ๆ นะคะเพิ่งรู้แล้วดิวไม่บอกด้วยนะว่าอยู่ใกล้
ใช่นี่ เอา
แล้ว
ขับรถไปอีกประมาณ
พอขับรถผ่านพอขับผ่าน
ประมาณยี่สิบโลก็ถึงบ้านหนู
เออ พอขับรถผ่านทุกคนแล้วแบบว่า
บ้านที่หนูอยู่
เอ้า
มาคนเดียว
วัดหลวงพ่อคูณก็เลยเอ้ยพอดีเลยเดี๋ยวแวะแวะไหว้หลวงพ่อก่อน เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็
ใช่
มันจะเป็นวันเกิดน้องตังด้วยเจ๊ก็เลยว่าเอองั้นแวะมาทำบุญกันด้วย
มาทำบุญกัน
นี่เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยแล้
ขอ
ว
อ่ะเปิดไอ้หรอก
ผลบุญนี้ส่งนำให้ทุกคน
เดี๋ยวหันกลับกล้องเข้ามาก่อน
มีความสุขนะคะก็คือรับบุญกับพวกเราไปด้วยนะคะ
เอาไอทีรูป
ขอบคุณนะคะ ไปแล้วค่ะ